คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัย1,000,000%รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และนี่ครับคือคลิป TFT 84.9 ที่จะเข้าในวันพุธที่ 1 พฤษภาคมนะครับ patch นี้ครับ patch ใหญ่มากมีอะไรบ้างไปดูกันครับ มาดูที่ระบบเกมนะครับ จะมีการปรับ damage ของผู้เล่นนะครับ หลังจาก stage 4-1 เป็นต้นไปนะฮะนั่นหมายความว่านะครับเมื่อเราทำการพ่ายแพ้ศัตรูมานะครับ เราจะโดน damage มากขึ้น แล้วก็จะมีต่อนะครับที่ 5-1 6-1 ด้วยนะครับ มันจะเป็นการที่บอกว่ายิ่งผ่านไปนานๆในเกมเนี่ยครับคนจะเจ็บมากขึ้นทำให้เกมโดยรวมนะครับมีโอกาสจบเร็วขึ้น เพราะว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับอาจจะทำการตายก่อนนั่นเองนะฮะอันนี้หมายความว่าถ้าคุณไม่สามารถทำบอร์ดจบ หรือว่าบอร์ดคุณนะครับไม่แข็งแกร่งพอ คุณอาจจะมีเลือดไม่พอในการไปสู่ comp ที่คุณต้องการนะครับถ้าคุณมัวแต่เก็บตังค์เก็บตัวละครไม่ยอมสุ่มไม่ยอมปรับบอร์ดให้คุณชนะบ้าง คุณอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ เช่นการ fast 8 fast 9โดยที่บอร์ดไม่แข็งแกร่งครับ มีการปรับโอกาสในการออกตัวละครนะครับผมที่เลเวล8มีการเพิ่มการออกตัวละคร 2 บาท และลดโอกาสออกตัวละคร 4 บาทนะครับผมมันลดลงมานิดนึง แต่ว่าก็มีผลนะครับ ก็คือมันเป็นสีเขียวตรงไอ้ตัวละคร 2 บาท แต่ว่าจริงมันเป็นการ nerf นะฮะก็คือคุณไม่ต้องการขึ้นเลเวล8แล้วเจอตัวละคร 2 บาทแล้วครับมันต้องเป็นตัวละคร 4 บาท 5 บาทแต่นะครับตัวนี้ครับเป็นการ nerf ทางฝั่งของ Fast 8แล้วก็เลเวล9นะครับมีการเพิ่มโอกาสเจอตัวละคร 1 บาทถึง 5%เลยนะฮะที่เลเวล9แล้วก็ลดโอกาสเจอตัวละคร 4 บาทจาก 35 เหลือแค่ 30 นะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ เป็นการ nerf ใน nerf nerf การเจอตัว 4 บาท แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเจอตัว 1 บาทที่คุณอาจไม่ใช้ แต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เช่นคุณอาจจะแบบขาดอาริในการทำ Arcanist 8 และคุณลืม ก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ แต่โดยรวมเป็นการ nerf Fast 8 แล้วก็ Fast 9 ในด้านการหาตัวละครนะครับ จับคู่กับที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่อง damage คุณอาจจะตายได้ง่ายขึ้น แล้วคุณอาจจะหานะครับตัวละคร 4 บาท 2 ดาวได้ยากขึ้นนั่นเองฮะ เงินที่ใช้นะครับในการขึ้นจากเลเวล8ไปเลเวล9เพิ่มมา 8 โกนะครับที่ 80 โกโดยรวม แต่นะครับมีการ buff จากเลเวล9ไปเลเวล10 ใช้ตังค์น้อยลง 4 โกนะครับใช้ตังค์ทั้งหมด 80 โกเหมือนกัน มันจะลำบากตรง 8 ไป 9 นี่นะครับคุณต้องทำการเก็บตังค์มากขึ้น คุณต้องใช้เงินมากขึ้นนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับว่า ในเมื่อตัวละครหายากขึ้นด้วยแล้วเนี่ย คุณอาจจะบอร์ดไม่ครบตอนที่คุณจะต้องทำการอัพไปเลเวล9ก็ได้นะครับ บางคนอาจจะจบที่เลเวล8โดยรวมแล้วก็เป็นได้นะฮะ ต้องดูกันว่าจะเป็นไง แต่คิดว่าเลเวล9มันคือ maximum แหละ แต่ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เซต10เนี่ยมันดูไปกันเยอะไปหน่อยนะครับผม แล้วก็ข้ามมาเซต11 ในส่วนของ Double Up นะครับก็มีการปรับในเรื่องของเวลานะครับในการที่จะเป็นไปช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับใช้เวลาทั้งหมด 12 วิแล้วครับในการที่จะรอไปช่วยเพื่อนๆนะฮะแล้วก็มีการเพิ่ม damage เหมือนกัน มีการเพิ่ม damage โดยรวมนะครับในโหมดของ Double Up แต่เริ่มตั้งแต่2-1เลยนะครับจะเป็นยังไงในเรื่องของระบบโดยรวมนะครับมีการหาตัวละครยากขึ้นใช้ตังค์มากขึ้น damage ที่คุณโดนหลังจาก stage 4เยอะขึ้น เกมอาจจะจบเร็วขึ้น ผู้คนที่ต้องการแบบไปนั่งหาตัวละครเลเวล8เลเวล9ถ้าไม่เจอก็อาจจะแตกกระเด็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้องดูครับว่าจะเป็นไง แต่ว่าใน patch นี้เขาก็ทำการ nerf comp ที่แบบเป็น 4 บาท 5 บาทในระบบของเกมไปเลยแหละครับผม ในเรื่องของ Encounter นะครับจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ คุณอาจจะดูตามที่ชอบนะครับ ผมจะ mention ไอ้ตรงนี้ครับที่เขาบอกว่าจะมี Encounter 2 อันที่จะมาบ่อยขึ้น ก็คือ Encounter เคนเชือดคนนะครับที่5-4ตั้งแต่ผมเล่นมายังไม่เจอเลยเล่นมาเดือนนึงแล้วยังไม่เจอเลยนะครับผมแล้วก็มีออนที่บอกว่าทำการเลือก artifact อันนี้เหมือนจะเจออยู่ นั่นหมายความว่านะครับเราอาจจะมีการโดนเคนเชือดกันเร็วมากขึ้นนะครับแต่มองในแง่ดีก็เป็นเหมือนจะเป็น patch ที่ reroll น่าจะกลับมาบ้างแล้วแหละเนื่องจากว่าตัวละคร4บาท5บาท ไม่ได้โดน nerf หรอกนะครับแต่ว่าโอกาสตายสูงขึ้นนะฮะเนื่องจากหาตัวละครไม่เจอ แต่ถ้าเจอก็เล่นได้อยู่นะครับถ้านับจากระบบเมื่อกี้ แล้วก็มีบอกว่านะครับ Encounter โชว์การและหน้าเรียนนะครับด้านล่างตามนี้นะครับจะมีโอกาสมาน้อยลงนั่นเอง อีกฝั่งนึงครับ อันนี้ครับเป็น 4 Encounter ที่โดนเอาออกไปแล้วนะครับ มีคลาสสิกนะครับที่ลด EXP ในการขึ้นเวลนะครับเป็นเวลา 3 turn คนไปเลเวล8เลเวล9กระจายครับผม โชกาดที่ให้แชมป์ dupe น่ารำคาญนะครับ มันจะมีแชมป์ dupe เล็ก 2 อัน หรือว่าคุณจะเลือกเป็นแชมป์ dupe ส้ม 1 อันอะไรเงี้ยครับ มันทำให้ตัวละคร4บาท3ดาวมาง่าย เนโกะนะครับที่จะให้แชมป์ dupe จากเก้าดนตรีก็ออกนะครับ หลักการเดียวกัน แล้วก็ซินด้าครับที่ให้ตัวละคร4บาท2ดาวจากเก้าดนตรีก็ออกไปนะครับ แม่งเหมือนเป็นโหมดพิเศษเลย ให้ตัวละคร4บาท2ดาวมาจากเก้าดนตรีนี่คือแบบเหมือนกูเล่นโหมดพิเศษแบบช่วงกิจกรรมไอ้เหี้ย ต่อไปครับมาดูเรื่องของเผ่านะครับ Arcanist 6กับ 8 มีการ buff พลังเวทที่ให้ในส่วนของ Arcanist นะครับที่จะได้เยอะกว่าเพื่อน แล้วก็มีการเพิ่มพลังเวทในส่วนของเพื่อนๆนะครับที่ไม่ใช่ Arcanist ก็ได้ไปนะครับ เอาไว้จริง Arcanist มันเก่ง แต่แค่ว่ามันจะแพ้พวก meta ที่ผ่านมานะครับ ไม่แน่อาจจะมี comp Arcanist 6 หรือ 8 เป็นแบบ default ให้เราเล่นเลยก็ได้นะครับ Dryad ฮะมีการ nerf Dryad 6 นะครับ nerf เลือดที่ได้ต่อ stack และก็พลังเวทโดยรวมครับผม Duelist ครับมีการ buff ที่ Duelist 4 กับ 6 นะฮะมีการเพิ่มความเร็วโจมตีต่อ stack ครับผม patch นี้ Duelist น่าจะมาแรง เพราะเดี๋ยวมีทั้งวอลลีแบร์และก็ทิตาน่าทำการ buff ด้วยครับผม Fade ฮะมีการ buff นะครับในโบนัส Fade ดูเลือดของเซตนะครับถ้าคุณเอาแบบเซตลากเข้ากับใครเชื่อมกับเซตอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นโบนัสคู่กัน อันนี้ครับก็มีการเพิ่มดูดเลือดไป แต่มีการปรับในตรงดูดเลือดครับบอกว่ามันจะนับ damage ที่ทำหลังจากถูกหักกับเกราะแล้วก็การเวทแล้วนะครับ สมมุติทำ damage 100 โดนการเวท 30 ก็เข้า 70 มันก็จะ heal 70 ตรงนี้ครับคือมันจะหักลบเกราะการเวทก่อนแล้วก็ heal นะฮะไม่งั้นเหมือนน่าจะ heal เยอะเกินไป มาเลยทำการปรับมานะครับ และจะเป็นการ heal นะครับที่มาจากผลของการโจมตีปกติหรือ skill นะครับ Fortune ครับไม่น่าเชื่อ โดน nerf patch ที่ 3 ติดต่อกันฮะ มีการลดโบนัส stack นะครับของ Fortune 7 ลงนะฮะ แล้วก็มีการลดมูลค่าของ orb ของ Fortune 7 ลงเหมือนกัน แต่ว่านะครับบอกว่าในการ Cash Out ของ Fortune จะมีรูปแบบมากขึ้นนะครับใน Cash Out ที่มากขึ้น เพราะว่าเหมือนกับปัจจุบันมันจะแบบมีแต่แนวแบบตัวละคร 5 บาท มีแต่แบบพวก Artifact มันจะค่อนข้างที่จะซ้ำนะฮะ อันนี้ไม่ทราบว่าในตารางจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ แต่เหมือนตารางของ Fortune จะต้องมีการอัปเดตหลังจากนี้ครับ แต่ใช่ครับ Fortune ยิ่งนับวันยิ่งเล่นยากขึ้นนะครับผม ในส่วนของ Heavenly นะครับ เป็นการ rework นะครับของ Heavenly Heavenly ครับอย่างแรกครับบอกว่าตัวละคร Heavenly ที่ดาวเพิ่มขึ้น จะไม่เพิ่มโบนัส Heavenly แล้วนะครับ แต่ก่อน 2 ดาวเพิ่มเท่าหนึ่ง3ดาวเพิ่มโคตรเยอะ ตอนนี้ออกแล้วครับ และทำการบอกครับว่าโบนัสของ Heavenly ทั้งหมดจะทำการเพิ่มมากขึ้น 70%ให้กับตัวละครที่เป็นเผ่า Heavenly เท่านั้นนะครับ ก็จะมาคู่กับการ nerf stat buff โบนัสของ Heavenly ทั้งหมดเลยนะฮะ ยาวถึง Heavenly 7 มีการ nerf stat หมดเลยนะครับ หมายความว่าตัวละครที่จะคุ้มในการเล่น Heavenly 6 Heavenly 7 น่าจะคุ้มกับตัวละครที่เป็น Heavenly แล้วนะครับ ถ้าแบบปัจจุบันแบบเป็นเคน Heavenly เป็นลีซิน ถ้าเป็นใน patch นี้นะครับก็จะไม่คุ้มแล้ว เพราะมันบวก stat น้อยกว่าที่คิดนะครับ มันบวกน้อยกว่า patch ที่แล้วด้วยแหละฮะ แต่ว่ากลับกันครับ ถ้าคุณเล่นเยอะเป็นตัวละคร Heavenly อาจจะเป็นคลาสสิกไม่แน่ก็มอร์ไฟถ้าแบบมันจะมีมีมหน่อย ซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ได้ก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นเคียน่าหรือแม้โซลกะ หรือก็อาจจะเป็นลิง Heavenly เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการแบบตัวละคร 3 ดาวแล้วอะครับ มันจะผสมอะไรก็ได้ น่าจะเป็นการเปิดตัวเผ่า หรือว่า comp Heavenly ล้วนนะครับ ว่าจะเป็นไง แล้วคุณล่ะครับคิดว่าตัวอะไรแบกได้เคียน่าไหมโซลกะหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นลิง Heavenly คาซีจะกลับมาไหม มาคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับโบนัส Heavenly ดูดเลือดนะครับจะมีการโดน nerf เหลือแค่ 5%เท่านั้นแหละครับ Story Fever ครับ มีการเพิ่ม damage on hit ตอนที่เคลทำการโจมตีและติดเป็น on hit damage นะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มที่เคล Story 5 และก็ 7 ครับผม ในส่วนของ Scroll of Haste นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ จะมีการเพิ่มการโจมตีต่อ stack จาก 5%เป็น 6%ครับอัมโรครับเผ่าที่ถูกลืมจริงๆเลยนะฮะ ก็มีการปรับหน่อยนะครับ มีการ buff โอกาส Execute นะครับที่อัมโร6 และก็ 9 นะครับ ใครมันทำ9ได้สักครั้งไหมมันยากมากเลยนะ แต่ที่6แหละครับ น่าจะเก่งขึ้นหน่อยก็คือ 25%ทำการ execute ได้เลยครับ แต่ว่าจะพอหรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูกัน ตัวละครครับผม ตัวแรกก็เป็นอัมเบอร์ที่โดน nerf เลยครับ เป็นหนึ่งในตัวละครต้นเกมที่เก่งที่สุดใน patch ที่ผ่านมานะครับ ดาเลียสนะครับ มีการโดน nerf damage จาก skill ไปนะครับผม ดาเลียส2ดาวแม่งแบกได้ยาวๆ จนถึง stage 4ได้เลยครับ แล้วก็ปัจจุบันดูลิสมันจะได้ buff ตัวละครที่โกงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย nerf ก่อนเลยครับสำหรับทางดาเลียส คอมอครับเป็นตัวละครที่เล่นได้อยู่ แต่ที่ผ่านมาครับ reroll มันเล่นยากกว่าเลยฮะถ้าคอมอฮิตช้าก็เล่นยากครับ มีการเพิ่ม damage ครับที่คอมอ2ดาวแล้วก็ 3 ดาวด้วยนะครับ เพิ่มมาค่อนข้างพอสมควรครับผมก็คือ comp คอมอน่าจะกลับมาได้ดีขึ้นหน่อยโดยเฉพาะปัจจุบันใน patch นี้ที่ตัวละครเลเวล8เลเวล9ในการไปเล่น4บาท5บาทน่าจะมาช้าหน่อยหรือแม้กระทั่งไม่ฮิตด้วยซ้ำครับริเวนครับมีการ buff เปอร์เซ็นต์พลัง damage นะครับของ skill มาฮะริเวน carry น่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าที่ริเวน3ดาวแม่ง buff เยอะมากๆ แล้วก็ 1 ดาว 2 ดาวก็เพิ่มพอสมควรเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นการเปิดตัว comp ริเวนเหมือนกันฮะที่มีคนได้ลองเล่นกันมาแล้วครับผม อารุณครับผมมีการเพิ่มกำลังโจมตีนะครับ 0.75 โดยรวมจะเก่งประมาณ 8-10%นะครับใน comp อัมโรที่มีการ buff มาอารุณเป็นตัวละครที่ถูกลืมครับนางเป็นตัวละครรับเชิญที่ไม่มีใน L ใช่ไหมครับ แต่ว่าปัจจุบันใน patch ที่แล้วเนี่ยเล่นยากมาก ใน patch นี้ครับน่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ที่ comp แหละว่าจะไปอยู่ comp ไหนยังไงนะฮะ บาทครับได้รับ buff AD มานะครับผมเพิ่มพลังโจมตีมา 5 หน่วยก็รวมๆครับจะเก่งประมาณ 8-10%แล้วแต่ตัวละครนะฮะ บาทมันหายจาก meta ไปเลย นะฮะเพราะว่า meta 4 บาท 5 บาทมันเก่งกว่าบาทเลย พอได้ buff มานะครับ ทิตนาครับหลายบรรทัดมากเลยครับมีการเพิ่ม base พลังโจมตีพื้นฐานนะครับแต่ว่ามีการลดโบนัสพลังโจมตีที่ตอนใช้ skill ให้มานะครับแต่ในส่วนของ skill นะครับตอนที่กระโดดเตะมีการเพิ่ม damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์มาจากพลังโจมตี แต่มีการลด damage นะครับที่มาจากเปอร์เซ็นต์เวทก็คือถ้าคุณใส่ของเวทนะครับทิตนาอาจจะได้ประโยชน์น้อยลง แต่โดยรวมครับถือเป็นการ buff แหละเนื่องจากว่านางมีพลังโจมตีพื้นฐานมาอยู่นางจะตีแรงเลยโดยที่ไม่ต้องการใช้ skill นะครับแล้วพอใช้ skill skill ก็จะแรงขึ้น แค่มันปรับตรงที่ว่าไม่ให้โบนัสพลังโจมตีตอนใช้ skill แรงไปนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมาตลอดนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ Duelist patch นี้ก็ได้รับ buff มาแล้วครับตัวที่1วอลลีแบร์มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ heal ของตัวเองนะครับค่อนข้างเยอะและก็มีทั้ง 1 2 3 ดาวเลยครับผมนั่นหมายความว่าที่ 2 ดาวน่าจะเก่งพอสมควร บวกกับทิตนาบวกกับการ buff Duelist นะครับ patch นี้ Duelist น่าจะเก่งเหมือนเดิมแล้วฮะ ที่ Duelist มันไม่เก่งที่ผ่านมาเพราะว่าตัวละคร 4 บาท 5 บาทมันเก่งเร็วอะครับตัวละคร 4 บาท 1 ดาวเก่ง 4 บาท 2 ดาวโคตรเก่ง และ comp Duelist ครับมันจะเป็น comp ที่แบบเน้นชนะต้นเกมกลางเกมมากกว่า แล้วถ้าแบบช่วงต้นเกมกลางเกมมันแพ้เนี่ยเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์แพ้ หรือว่าตัวละคร 4 บาทมาเร็วอะไรเงี้ยฮะมันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ comp Reroll อะครับมันจะสุดที่ต้องเป็นแบบวอลลีแบร์3ดาวทิตนา3ดาวอะไรเงี้ยครับใช้ตัวละคร 9 ตัว ถ้าแบบ patch ที่ผ่านมาครับมันใช้ตัวละครแบบ 4 บาท แค่ 3 ตัวก็เก่งเลยจบๆยาวๆไปเลยเพราะ4บาทมันไม่จำเป็นต้อง 3 ดาวต้องชนะใช่ไหมครับต่างจากตัวละคร 3 บาทในนี้นะฮะแล้วนะครับวอลลีแบร์ก็น่าจะเก่งขึ้นครับ patch นี้ครับผมโอนใจไปให้ Duelist เรียบร้อยเลยครับผมได้รับ buff มาทั้งเผ่าแล้วก็ 2 ตัวละครหลักด้วยครับ โซอี้ครับหลังจากที่เอาจริงๆน่าจะถึงเวลาที่นางจะเป็นตัวแบกได้แล้วครับมีการเพิ่ม damage ของนางที่ 3 ดาวเยอะมากๆ 1 ดาว 2 ดาวก็มี แล้วก็ damage ชิ่งนะครับก็มีการเพิ่มมานางน่าจะเป็นตัวละครแบกได้แล้วละครับเพราะว่าอันนี้ครับ buff เยอะมากๆพอๆกับสมัยโซลกะที่ buff เยอะจนเป็นตัวละครแบกได้ รอบนี้ครับในโซอี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่เราจะใช้ carry ได้แหละครับอาจจะเป็นโซอี้ Storyweaver เนื่องจากว่ามีทางฝั่งของรีเวนได้รับ buff มา อาจจะเป็นอาร์คนิส6 8 ที่ได้รับ buff มาเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นในรูปแบบเหมือนเดิมที่เป็น Powerpuff Girl นะครับที่ก็มีรีเวนที่ได้รับ buff มาเหมือนกับโซอี้เหมือนกันนะฮะใน comp ที่ใช้โซอี้ผมน่าจะลองเอานางแบก อันนี้น่าเล่นมากครับ เพราะว่านาง buff มาแรงมากๆ แล้วก็โซอี้มันเหมือนจะเก่งอยู่แล้ว แค่อาจจะขาดนิดนึงก็คือการ buff ตรงนี้เลยครับ ต่อมาครับเป็นพี่เคนนะครับมีการลดก่อกันเวทของพี่เคนนะครับทั้งก่อและกันเวทเนาะลงไป 10 หน่วยนะฮะบวกกับการที่เคนนะครับตอนนี้น่าจะไม่สามารถเป็น comp เคน Heavenly ได้แล้ว เนื่องจากมันโดน rework มานะครับในฝั่งของ Heavenly เคนตอนนี้ไปอยู่ไหนอะครับน่าจะกลับโกซลี่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสมาชิกในบ้านอัมโบรคู่กับโยเนะเนื่องจากว่ามีการ buff อัมโบรแต่ว่าโยเนะไม่ได้ buff นะครับเคนตอนนี้น่าจะต้องกลับไปสัก comp อะครับอาจจะเป็นตัวละครรองเหมือนเดิมใน comp นาใน comp โยเนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าใน comp ที่พี่แกแบกใน Heavenly เนี่ยน่าจะตายไปแล้วแหละครับมอร์กาน่าครับมีการ buff มอร์กาน่า3ดาวนะครับถ้าใครทำมอร์กาน่า3ดาวก็ คุณน่าจะมีโอกาสแพ้น้อยลงนะครับ แต่ละครับคือบรรทัดล่างที่บอกว่ามอร์กาน่าจะมีโอกาสที่จะทำการเล่น skill ไปยังกลุ่มศัตรูเยอะๆได้แล้วนะครับ แต่ว่านางก็ยังสุ่มอยู่ คือ skill ของนางครับมันจะทำการสุ่ม มันจะทำการสุ่มเสกบ่อมั่ว มันจะไม่แบบเหมือนตอนนี้ครับที่มันปรับมาบอกว่ามันจะเล็งตัวละครกลุ่มเยอะ ซึ่งมันควรเล็งตัวละครกลุ่มเยอะ เพราะว่านางใช้เวลาค่อนข้างสักพักในการละลายศัตรู แต่ว่าครับบางครั้งการที่เราเล็งแบบตัวละครด้านหลังก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากครับมอร์กาน่าถ้าคุณให้มันแบกเนี่ยมันจะเป็นการแบบทอยเหรียญอะทอยลูกเต๋าเลยแหละผมว่าบางครั้งก็ skill ดีมากคุณก็ชนะเลย เพราะมันมี debuff ทำให้ศัตรูตีช้าด้วย บางครั้งก็ไม่โดนเลยแล้วคุณก็แพ้ไปเลยแล้วของที่คุณลงให้นางก็ไรประโยชน์นะครับมอร์กาน่าครับน่าจะดีขึ้นซินด้าที่ 1 และ 2 ดาวครับมีการเพิ่มลูกแก้วหรือว่าที่มันเป็นผีเสื้อครับที่จะเป็น damage ตอนปาเพิ่มขึ้นมา 1 ลูกนะครับนางต้องเป็นตัวละครแบกให้ได้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาคานิสมาแล้วก็นางได้รับ buff ควรจะเป็นตัวละครที่เราหวังพึ่งเป็นตัวละครแบกหลักได้ครับไม่งั้น ซินด้าน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะกากสุดใน4บาทเลยครับแต่ว่า buff มาแล้วครับดูสิว่าพอหรือเปล่า ลิเลียครับที่ 3 ดาวนะฮะ3ดาวลูกบอลลูกเล็กครับตอนใช้ skill ที่ยังไม่ครบ 3 รอบก็จะแรงขึ้นนะครับแปลว่ามีคนแพ้มาแน่นอนออนที่ 3 ดาวนะครับจะเหลือ item นะครับจะ craft แค่ 6 ชิ้น แต่ว่าที่ออน 3 ดาว item ที่ให้มาก็คือ 6 ชิ้นนะครับจะเป็น item แสงแล้วนะครับ เหมือนก็มีคนทำออน3ดาวแล้วแพ้เนาะหมายความว่าการที่ปั๊ม item 8 ชิ้นเป็นชิ้นเต็มไม่พอ ออน3ดาวครับเปลี่ยนเป็น 6 ชิ้น แต่ว่า 6 ชิ้นนั้นจะเป็นไอเทมแฝงแล้วนะครับ ก็น่าจะหนุกขึ้นนะ แต่ว่า ตลกที่แบบออน3ดาวก็มีการแพ้มา พอนะครับไซร่า3ดาวก็เหมือนจะมีการพ่ายแพ้นะครับ มีการ buff ทุกอย่างเลย ในเรื่องของส่วน heal ในเรื่องของ damage ของ skill อะไรเงี้ยฮะ ก็แปลว่ามีคนไซร่า3ดาวแพ้เหมือนกันครับ 5 บาทนะครับมีตัวเดียวที่ลิซาด้านะครับโดน nerf เลือดเหลือแค่ 1,100 นะครับ แล้วก็โอกาส drop ของถ้าทำการสังหารได้ตอนแช่นะครับ เหลือแค่ 40% แล้วนะฮะ ก็ถือว่า nerf ดีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับ เพราะว่ายังไงนางก็ยังมีความสามารถของ Porcelain พอใช้ skill ปั๊บน่าจะถึกนะครับ การที่เขา nerf แบบนี้อาจจะกะให้เราสามารถฆ่านางได้ หรือว่ามีโอกาสฆ่านางได้ง่ายขึ้น ก่อนที่นางจะใช้ skill ให้ติดเป็นโบนัส Porcelain จะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสลดการได้ orb การได้ของ การได้เงินในการที่มันฆ่าได้ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ nerf ถึงกับให้มันหายไปเลยครับ เพราะว่า damage นางยังอยู่นะฮะ Augment นะครับก็จะมีมากมายตามนี้เลยนะครับผมก็ใครที่ ชอบอันไหนก็ดูได้นะครับแล้วล่ะครับมีการ nerf Built Different นะฮะแล้วก็มีการ buff augment อื่นต่างๆ มากมายนะครับ คุณดูกันได้เลย ผมจะไม่พูดหมดนะครับ ในส่วนของสีทองสีรุ้งนะครับก็มีต่างๆมากมาย มีการ nerf Call to Chaos นะครับ XP ที่ได้น้อยลง ตังที่ได้น้อยลงนะครับผมแล้วก็มีการเอา augment ออกก็คือ Infernal Contract ที่บอกว่าคุณจะได้รับตังค์90 บาทเลย แต่ว่าคุณจะเล่นได้สุดแค่เลเวล7นะครับ ก็เข้าใจแหละครับว่าทำไมถึงเอาออก เพราะว่าปัจจุบันใน TFT ไปแค่เลเวล7น่าจะไม่พอแล้วครับ ไม่เหมือนกับสมัยเซต10ที่ว่าเราเล่นเฮเลเนอร์ตัวละคร 3 บาทได้นะครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มเติมของไอเทมใหม่นะครับไอเทมออนไอเทม artifact นั่นแหละครับ ทั้งหมด 20 กว่าชิ้นทำการเข้ามาในเกมแล้วนะครับ มี 2 ชิ้นออกก็คือที่เป็นคาถาหรือว่าเป็นมอกูลเมลนะครับ2ชิ้นนี้จะออกนะฮะก็คือจะหายไปเลย แต่มาใหม่ครับ 20 กว่าชิ้น แล้วก็มีไอเทม support ใหม่ด้วยนะครับ ใครต้องการดูผมนั่งสรุปทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ ผมทำคลิปเป็น TFT 101แยกไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ใครต้องการดูก็ไปดูได้ครับ บอกได้คำเดียวครับ โกงเหี้ย ใครที่คิดว่า TFT เรานะครับ เละพอแล้ว ไอเทมทั้งหมดนี่นะครับจะเละได้อีก แต่คือมันผสมไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็ได้ง่ายอยู่แล้วครับ จาก Encounter จาก Augment เอยอะไรเอยผมคิดว่าครับ อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ TFT 11.5 แต่มันไม่มีนะครับ 11.5 อาจจะเป็น TFT 11.25 เพราะมันมีในส่วนของไอเทมใหม่นะครับ เยอะพอสมควรเลย แล้วก็มีการปรับให้ตัวละครที่เลเวล8เลเวล9น่าจะมาแบบไม่ได้โหดขึ้นแล้วนะครับ Reroll โดยรวมเหมือนจะกลับมาได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบกลับมาเยอะเวอร์เหมือนกับแผนแรกนะครับ เนื่องจากตัวละคร 4 บาท 5 บาทเก่งๆ แอชเอยอาจจะเป็นไคซาเอยไม่ได้โดน nerf เลยนะครับนั่นหมายความว่าทีมงานต้องการให้มันเล่นต่อ แต่ว่าโอกาสเจอจะน้อยลง จะมีเวลาครับให้ตัวละคร reroll เช่นอาจจะเป็นวอลลีแบร์ reroll อาจจะเป็นโซอี้ reroll มีโอกาสหา 3 ดาวมากขึ้น และไม่ต้องเจอคนนะครับที่ได้ 4 บาท 2 ดาวตั้งแต่แบบ stage 3อะไรเงี้ยฮะ แล้วคุณล่ะครับคิดว่า patch นี้จะดีขึ้นไหมครับ ส่วนตัวผมว่าดูดีขึ้น เนื่องจากว่าเขาปรับระบบไปเลยครับ ปรับเรื่อง damage ก็คือถ้าใครจะเล่นตัวละครที่แบบต้องไปหาเลเวล8เลเวล9คุณอาจจะตายได้เยอะเลย หรือว่าคุณอาจจะเหลือเลือดน้อยมากนะฮะฟอร์จูนโดน nerf บอร์ดเวอร์อาจจะไม่มามากเท่าที่ควร โอกาสเจอตัวละคร4บาทน้อยลงที่เลเวล8แล้วก็เลเวล9นะครับผมนั่นทำให้4บาท2ดาวจะมาช้า หลักการเดียวกับเฮเลเนอร์ครับ สมัยที่เฮเลเนอร์ Fast 8หา4บาท2ดาว reroll ไม่เจอก็ไม่ทันนะครับแต่นะครับ patch นี้ โดนปรับเยอะหน่อยในเรื่องของท้ายเกมนะครับ แต่ก็ต้องดูครับว่าจะมี comp อะไรเป็น comp top meta หรือว่าจะมีใบเลงไหนโผล่กลับมา หรือกลับมาหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมครับตัวละครหลักๆ ที่เขา buff มาเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ใน meta เก่านะครับ ก็ดูกันครับว่าจะเป็นไงบ้างฮะ Reroll กลับมาแล้ว แล้วก็ Fast 8 Fast 9ลำบากครับผมจะเป็นไงติดตามได้เลยครับ ใน comp เรื่องรอดที่จะมาในหลังจากนี้นะครับ แต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาด comp ดีๆและก็คอนเทนต์ดีๆจาก zalvo นะครับวันนี้ครับบ๊ายบาย